ข้อดีของเขาอะมันมีเยอะกว่าข้อเสีย เยอะมาก เพราะฉะนั้นหนูไม่ได้โฟกัสที่ข้อเสีย คือคอมเมนต์ตอนเนี้ยที่คนแบบว่าไปทัวร์ลงยิวอะเพราะคนตัดคลิปเขาตัดไปช่วงนึงไง แต่จริงๆมันก็จะมีช่วงหนึ่งนะที่คนพูดถึงข้อเสียของเจนนี่ แต่เจนนี่ก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน เนี่ยพอทัวร์ลงยิวอะหนูก็ไม่สบายใจหนูก็มานั่งพูดอยู่นี่ไงคะเอาอะไรคะนั่งตรงนี้เหรอ มันจุดๆพร้อมก่อน
ว้าว
อะไรหมดคะโอ้ยที่เติมให้เมื่อกี้หมดเร็วมาก ค่ะ ค่ะเอาน้ำเหรอคะใส่ในนี้เหรอคะเจนนี่ก็นั่งพูดอยู่นี่ไงว่าพอทัวร์ลงเขาเราก็ไม่สบายใจเลยเพราะว่าบางอย่างมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนพูดแล้วหนูอะก็ไม่ได้แบบใช้ความอดทนในการคบกับเขานะหนูใช้ใจคบทุกคนถ้าหนูไม่ไหวอ่ะหรือหนูไม่โอเคหนูไม่คบหรอกหนูก็ไม่ได้แบบถึงขั้นว่าไม่มีสิทธิ์เลือกปะนึกออกไหมแต่คบกับเขาแล้วมันดีหนูดีขึ้นแล้วเขาปกป้องหนูได้ทุกเรื่องโอ้ทำไมลูกกอดมามีไว้อืมลงไหมคะอ๋อกอดมามีไว้โอเคเต้าไม่เต้าเรียกไม่เต้าจริงจ๋าไม่เอาให้เอาอีกเหรอเอาขนมมามามีหยิบให้นี่ขนมมาแล้วมาเลยจ้านี่ค่ะลูก
จ๊ะเอ๋อาบน้ำดีกว่าไหมฮะปิ้วปิ้วอาบน้ำไหมจ๋าจ๋าปิ้วปิ้วจ๋าลูกมาเข้าทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะเชิญค่ะเชิญจ้าเชิญจ้าอุ๊อุ๊อันนี้น้องขี่ได้ไหมอันเนี้ยได้ไหมอ่ะ
ไม่ทันพี่จะเอาอีกเหรอ
โอ้ อุ้ย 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 อุ้ยไปไหนคะ นี่อ่ะป้านี่ย่ามีปอกไม้นี่ป้าอยู่นี่
อ่ะเอางี้ หนูจะพูดรอบเดียวแล้วนะ
อันนี้ชอบกินไหม กินได้นะข้าวกินได้เลยนะกินได้
สำหรับคนที่เพิ่งมา
นะข้าวกินได้
ฟังหรือจะบันทึกหน้าจอก็ได้
ข้าวกินอะไรกินข้าวได้ด้วย
หนูไม่ได้ใช้ความอดทนในการคบกับเขาหนูมีความสุขดีค่ะ
จ๋าลูก จ๋า
หนูมีความสุขดี
จ๋าลูก
และ หนูรับในข้อเสียของเขาได้ เรากำลังปรับกันอยู่ ข้อดีของเขามีเยอะมากหนูอยากให้ทุกคนมองจุดนี้และหนูก็ดีขึ้นเพราะเขาหลายเรื่องเลย และหนูไม่อยากให้ทุกคนไปว่าอะไรเขาเพราะหนูรักเขาและหนูเป็นห่วง และเขาเองก็ เป็นคนตรงๆอ่ะ เขาชอบอาจจะดูชอบหยอกแรงแต่ว่าในไลฟ์เมื่อวานอ่ะที่เขาโกรธแล้วมีการปาของอ่ะอันนั้นหนูรู้นะว่าเขาแกล้งอ่ะ มันอาจจะดูไม่น่ารักแต่เขาแกล้งจริงๆ มันไม่ได้เจ็บเลยทุกคน ให้เวลาพวกเราได้ปรับกันหน่อยนะคะ มา เขาพูดถูกหลายเรื่องมากหนูทำงานหนักเกินไปหนูไม่มีเวลาให้ครอบครัว ก็เหมือนที่ลิลลี่รู้สึกอ่ะ มา ใครที่บอกว่าไม่ทัน รอบเดียวจริงๆเอ็นดูมากบอกเลี้ยงลูกอยู่กดไม่ทันนี่ดูเหล่าฉัน ถ้าเราไม่รักกันอ่ะเราไม่มานั่งคุยเปิดใจกันหรอกเราก็แค่เลิกกันไปเลยจบ เข้าใจปะ เนี่ยเจนนี่ก็รีบไลฟ์ก่อนเขาจะตื่น พอเขาตื่นก็จะได้มีเวลาอยู่กับเขา ในตะกร้านะคะเหลืออีกเท่านี้ถุง